คนรอดูห้องมึงทั้งประเทศ
อ๋อเออ
เชื่อกู
ปัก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  อืมไม่ใช่ขอ
เอาบะหมี่แห้งครับเกี๊ยวน้ำด้วย
ไม่ใช่ป๊อกป๊อก ไม่ใช่รถป๊อกป๊อก
เจม500กับรายการ Camping Tour มาแล้วครับผมวันนี้จะพาไปไหนนะครับนะตามมาดูกันนะครับเรามากับ Toyota Revo เช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปหาอะไรกินก่อนดีกว่านี่แวบมาเซเว่นเพื่อช้อปปิ้งก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่เข้ามาที่ตู้นี่ในตู้แช่แข็งนี่มาเลือกดูนะครับว่าจะเอาเนื้อสัตว์แบบไหนไปปิ้งย่างกับเพื่อนคนนี้ดีนะครับนี่ดีกว่านี่หมูสามชั้นนี่มันต้องชอบแน่ๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นต่ออีกเอาอะไรอีกดีนะ หมูสามชั้นกินคู่กับนี่เนี่ยไส้กรอกมันรู้สึกว่ามันจะชอบไส้กรอกมากเราก็เลือกของ CP นะครับเบคอนลมควันแล้วก็ไส้กรอกอีกสักอันหนึ่งเป็น ค็อกเทลลมควันนะครับนี่สไตล์คนแบบแคมปิ้งแบบนี้ ตบด้วยนี่ แบบเห็ดย่างหรือไม่นั้นก็ผักนี่เอา green cos ดีกว่าไปกินคู่กับหมูนะครับแล้วก็เอาเห็ดซะหน่อยรู้สึกว่ามันไอคนนี้มันจะชอบเห็ดนะครับแคมปิ้งแบบนี้ไม่ต้องกลัวอดตายนะครับผมเข้าเซเว่นมาซื้ออาหาร สำเร็จรูปแบบนี้ได้ง่ายสะดวกนะครับแล้วก็มาต่อที่นี่ครับ shelf ของน้ำจิ้มผมชอบน้ำจิ้มอันนี้มากครับของ CP น้ำจิ้มบาร์บีคิวโอ้โหรสชาตินี่ไม่ต้องไปกินที่ร้านเลยสั่งที่ไม่ใช่สั่งที่นี่ก็คือเลือกช็อปที่เซเว่นนี่ได้เลยหยิบไปรับรองว่าอร่อยแน่นอนนี่ผมการันตีไม่ใช่การันตีว่าผมชอบแล้วก็นี่ครับมาต่อที่ shelf เครื่องดื่มนะครับผมก็เลือกนะครับอะไรดีหาอะไรแปลกใหม่กินดีกว่านี่อู้ฮะ ลอง รสลิ้นจี่กับรสเลมอนโซดานี้นะครับหาความแปลกใหม่ให้กับมันกินมั่ง แล้วผมก็ชอบกินพวกลิ้นจี่พวกเลมอนอย่างนี้ด้วยไป
เนี่ย
เฮ้ย นี่พี่เดย์อยู่บ้านพี่ต้าด้วยเหรอครับเนี่ย
ฮะ ผมไม่ได้อยู่ไอ้ต้ามันอาศัยผมอยู่
เอาเหรอครับ
อันนี้บ้านผมไอ้ต้ามาอาศัยผมอยู่ ไอ้เจ้าต้าเหรอ
อยากเจอต้าครับ
เดี๋ยวเรียกให้วันนี้บ้านผมไม่ใช่บ้านต้า
นี่บ้านคุณเหรอ
บ้านพี่เดเองครับผม
อ๋อโอเคครับผม
ครับ
พี่เดย์อยู่กับใครบ้างครับเนี่ย
ต้าญาติมาหา
เฮ้ย นี่ผมเคยมา บ้านคุณครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
เออ
เป็นไง
เดี๋ยวกูมีของมาฝากเลย เวลากูมากูชอบมีของมาฝากมึงใช่ไหมล่ะ
เออใช่
เออเดี๋ยวกู
ก่อนหน้านี้มาเอาไอ้ชัยโสโลเอาต้นไม้มาให้เต็มเลยต้นสวย
เออ ต้นไม้ ลูกน้ำ ไอเราก็ดีใจซะใช่ไหมดีใจที่เนาะที่เพื่อนเอาของมาให้
ๆใช่ดีใจดีใจอันนั้น
ดีใจมากดีใจทำไมดีใจทำไมวิ่งหนีอ่ะ
ต้นไม้พอหันจากข้างๆต้นไม้มันมีกระสอบอันหนึ่งอยู่มันเหี้ยอะไรไม่รู้ดิ้นๆอยู่ในกระสอบวิ่งไว้ก่อน
เออพี่ก่อน
พ่อสอนไว้
แต่วันนี้ไม่ได้มาแบบนั้น
เออ อ๋อ
วันนี้นี่ทำรายการใหม่
อ่า
ชื่อ Camping Tour
Camping Tour
อ่า
ปกติอ่ะ
Camping Tour
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ใช่แคมปิ้ง
แก น่าเกลียด
เออ
เด็กดูเยอะมา Camping Tour ไหนลองแก้ดิ
เอ อแก่แล้วเรา
แก้ดิ
แคม
Camping Tour อ่ะ
ก็คือว่า cam มันเป็นคำย่อแคมเมล่ากล้อง
อ่าเออ
อ่า
ปิ้นก็คือแบบบรรยากาศของพิธีกรที่แบบปิ้นปิ้น
อ่า เออ
อ่า
รั่วๆทัวร์ก็ออกไปเที่ยวก็พิธีกรก็ไปเลีย cam เอ้ยไม่ใช่ไปถือแคมเมล่าถือกล้อง
เฮ้ย
อ่า
อ่า
เมาเมาปิ้นปิ้นเอาไปทัวร์กัน
อ๋อ โอเคโอ้โหใกล้เคียงเลยใช่เลย
กูไม่น่าพูดเลยอธิบายเหนื่อยไหม
มึงอธิบายง่ายๆก็ได้นะไอ้
ใช่เลยใกล้เคียงก็คือปกติอะเราจะชวนเพื่อนไปแคมปิ้งที่ข้างนอกใช่ป่ะ
ถูกต้อง
อ่า
แต่ไอ้เหี้ยเพื่อนเรากว่าจะนัดออกกันไม่ได้
โอ้ยาก
มีงานยากกูเลยเปลี่ยนใหม่เลยถ้างั้นกูไปทัวร์บ้านเพื่อนเลยกูมานอนบ้านเพื่อนเลยกูมาแคมปิ้งบ้านเพื่อนเดี๋ยวกู
แคมปิ้งที่บ้านเพื่อน
เดี๋ยวกูเอาเต็นท์เนี่ยเข้ามากางนอนตรงนี้นอนในบ้านมึงเลย
นอนในบ้านเลย
จะได้เป็นแคมป์ไงเตรียมบรรยากาศจะได้เป็น
เออ
ปกติเขาแคมป์กันตาม
แคมป์ไง
ภูเขาเต็นท์ภูเขาริมน้
อ่า
เขาเปลี่ยนธีมแล้วเขามาแคมป์ที่บ้านเพื่อน
ำอ๋อ
อ้าวกูทำแบรนด์อะไร City Camp มันก็ต้องในเมืองหน่อย
ถูก ซิตี้แคมป์ในเมือง
อันนี้ในบ้านเลย
ในบ้านแม่งเลย
เออ เจม500 City Home ดีกว่า
แล้วมึงขออนุญาตใครวะ
ฮะ
ไม่ได้ขออนุญาตใครเลยใช่ป่ะ
นี่ไงขออนุญาตเพื่อนนี่ไงเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อ
ฮะมันบอกแค่ว่าจะมาถ่าย
มันเหมือนสมัยก่อน
กูไม่รู้ว่าต้องมากางเต็นท์ในบ้านกู
เอ้าก็เหมือนสมัยก่อนเวลาเราแบบเฮ้ยต้าวันนี้คืนนี้กูนอนบ้านมึงนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออได้เลย
อ่า
มึงอย่าบอกนะว่ากางเต็นท์แล้วมึงก็ก่อกองไฟตรงนี้เลยอ่ะ
เนี่ย ใช่ก็ก่อกองไฟแดกหมูกระทะกันตรงนี้
เดี๋ยวไอ้
เดี๋ยวกูช่วยก่อ
มันทาวน์เฮาส์นะเว้ย
เออ
มันลามไปทั้งโครงการเลยนะมึง
ไม่เป็นไรมันเป็นโอ้โห
กูตามใช้หนี้ไม่ทันมึง
มันเป็นแก๊สที่แบบโอ้โหปลอดภัยอะไรอย่างงี้
ไอ้แม่งต้นเพลิงอยู่บ้านมึงอ่ะแล้วมาเอาความผิดมึงคนเดียว
เอาไว้มึงไปบ้านใครเป็นบ้านเดี่ยวมึงค่อยไปก่อกองไฟดีกว่า
โอเควันนี้พาทัวร์บ้านหน่อย
อ๋อได้อ๋อพาตัวบ้านหน่อยต้า
มันเป็นแบบพาทัวร์บ้านนี่นะครับ บ้านของพี่ต้าเขานะครับก็คือ บ้านของพี่เอหรือพี่ต้านะ
ขอไอ้ต้ามันเมื่อกี้พูดเล่นขอไอ้ต้ามัน
โอเค นี่นะครับมุมพอเขาเข้าบ้านมานี่
นี่ไงนี่ไงนี่พอนอนอย่างนี้ปุ๊บเลยแล้วผู้หญิงนอนนี่ผู้ชายนอนอย่างนี้เออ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 
เขานั่งนวดให้กันพอไปโดนจุดก็โอ๊ยโอ๊ยโดนจุดอะไรอย่างนี้
อ๋อ กูว่าถ้าร้องดังขนาดนี้ปิดประตูบ้านก่อน ปิดประตูบ้านเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่าสามหนุ่มมันร้องอ้าอ้าอ้า
เพื่อเด็กเยอะด้วยเดี๋ยวนี้ เด็กหมู่บ้านนี้เด็กเยอะด้วย ก็อันนี้ก็แบบ
เป็นที่นั่ง
นั่งล่มแล้วก็
นั่งพิงเล่น
มีนี่บอร์ดเกม
อ่า อ่าแต่ก็ไม่เข้าใจว่าอันนี้คืออะไร อันนี้ อันนี้คืออะไร
อันนี้ยาลูกกรเอาไว้
อย่าลุกก่อน
ทำไมข้อเข่าไม่ค่อยดีอะช่วงนี้
สมัยนี้มีอย่าลุกก่อนอีก
ทะลวง ไอ้รูตูด
และอันเนี้ย อันนี้คือ
อันนี้โดริโทสก็คือเฮ้ยไปเห็น
อ่า
มันเป็นเหมือนเอาไว้จิ้มอ่ะซื้อ
อ่า
โดริโทสมาขนมแล้วมาจิ้มกับอันนี้ก็ซื้ออันนี้มาเลยพอซื้ออันนี้เสร็จเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาจะไปซื้อโดริโทส
อ่า แต่
เดี๋ยวนี้โดริโทสไม่มีขายแล้วกูก็ไม่รู้จะจิ้มกับอะไร
อ้าว
มีแต่อยู่ห้างใหญ่ใช่ปะ
แล้วก็มีแบบ
อันนี้คือมึงคืออันนี้คือนั่งดูทีวีหรือว่านั่งทำอะไร
สันทนาการ
ไม่จำเป็นที่ต้องมีทีวี
เขาเรียกว่าห้องโถงห้องโถงแล้วกันเออห้องโถงห้อง
อ่าไม่จำเป็นต้องมีทีวีก็คือสันทนาการตรงนี้
ใช่
ก็คือนั่งตรงนี้ปกติเขาจะมีโซฟากับทีวีใช่ป่ะ
ทีวีใช่ก็อันนี้ก็นั่งดูรูทีวีไป
ทีวีแกะไปแล้ว ทีวีแกะไปแล้ว
นั่งดูรู
อันนี้คือ
เฮ้ย มันเป็น ยุคใหม่แล้ว
เอาเหรอ
อ่า
ทีวีเขาพัฒนาเรื่อยๆแต่ก่อน
ไม่กูไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยรู้
เอามึงไม่รู้มึงไม่ทัน
อ๋อ
เทคโนโลยีไง
อ๋อเหรอ
เขาจอนูนแล้วเขาก็มาจอ
อ่า
LCD
อ่า
เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบไร้จอแล้ว
เอาไร้จออ๋อ
เย้เค
เออมึงกดปุ่มนี่มึงเห็นปุ่มไหมสี่รูเนี่ย
ไอเดียลองกดอ่ะ
กดปุ่ม
ไหนกูลองกดดิ
อ่ะเปิด
อ่า
ผิดปุ่มปุ่มนี้
เอาเนี่ย
เออ
โอ้โห
อันนั้นปุ่มปิด
เอา
ปิดปุ่มใหม่ คนละปุ่ม
อ่าต้าลองกดให้ดูดิ
มึงกดดีกว่า ไม่ใช่อันนั้นสองมือด้วย
โอ้โหเหมือนลอกกันเลย
เอา สองมือประสานเลย
มึ งสองคนนี่
รู้ใจ
รู้ใจกันจริงๆและตบพร้อมกันเป๊ะน้ำหนักพร้อมกันเป๊ะ
คืออันนี้มันถอดไปแล้ว
อ่า
เออ
ยุคใหม่แล้วโถเล่นมือถือเล่นนู่นนี่นั่น
ดูใน iPad
และอันนี้ต้นไม้ฟอกอากาศนี่คืออะไร
ฮะ
นี่ต้นปลอมอันนี้ปลอม
แล้วมียาเขียว อันนี้มียาเขียวด้วย
เออไว้หยอด
คือไอ้ของปลอมเนี่ยเอาไอ้น้ำยาเนี่ยเอาไว้ใส่ของ
ใช่
กูก็ไม่รู้
ปลอม
ใช่
เขาเหมือนกัน
แต่ของจริงไม่ใส่
กูรดน้ำด้วย
แต่อันนี้ของจริงเนี่ยอันนี้ของ
อันนี้ของจริง
อ่าของ
จริง
แต่ก็
จริงต้องกินได้นะอันนี้ดอกเดซี่ฮะ
บ้าใครจะไปกิน
กินได้ไหม
รสชาติมันเป็นไง
ให้กู
เฮ้ยเฮ้ยอร่อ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 ย
ไปส่งโรงพยาบาลไหม จริงไหมเนี่ย
อร่อยจริงกินดิลองดูลองดู
จริงไหมเนี่ย
อืม
อ่า
กินได้จริงเหรอ
ได้
มันก็เหมือนพวกไอ้นี่มั้งภูอ่ะเหมือน
เออเหมือนใบพลูใบอะไร
เบี้ยงคำอะไรเบี้ยงคำ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ปลูกขายเลยเฮ้ย
ที่กระท่อมเขากินกันเต็มเลยนะเว้ยโอ้โห แล้วพี่ต้าก็พามาทัวร์ต่อนะครับ ก็มาทัวร์ที่ห้องน้ำเขานะครับโอ้โห อื้อหือ
โอ้ย
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ย
นี่มันนี่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
กินได้ไหม
กินได้ กินได้
กินได้
ทำไมสีหน้ามึงดูเหมือนไม่เหมือนกินไม่ได้เลยอะ
กินได้กินได้
โอ้โห
สมุนไพรนะกินด้วยแล้วแบบ
ทำไม
ช่วยระบายท้องระบายลำไส้
เอาเหรออ๋ออันนี้สรรพคุณเหรอ
มึงเคยเห็นนี้ไหมไอ้โปรไบโอติก เขาเรียกว่าอะไรทำความสะอาดลำไส้อันนี้ใบเดซี่อะไรสักอย่างเมื่อกี้กินเข้าไปเป็นไง
อ่า ดีท็อกเลย
ดีท็อกเลย
ดีท็อกออกมาเลย
ออกมากันหมดอ่ะ
ล้างปากก่อนนี้อ่ะ
ดีทองอ่ะออกมากันหมดอ่ะที่ท้องอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเขียวปิดเลยผมปี
กูนึกว่ามึงมีเด็ดดอกยี่เด็ดใบเฉยเลย
อ้าวกระท่อมเขายังกินใบเลยใช่ไหม
เออแต่ว่าเฮ้ยกระท่อมมีดอกวะ
เฮ้ยโอ้โหเย็ดแค่ นี่งานมายังบ้านเลยเนี่ย
นี่ตารางงาน
นี่ตารางงานปกติออฟฟิศเขาก็จะมีแบบตารางงานใช่ป่ะอันนี้น่าจะเป็นตารางงานของตัวเองก็คือแบบ
ตารางงาน โอ้โหรอยติ๊กเต็มไปหมดเลย
โอ้โหอันนี้คือทำไปแล้ว
อันนี้โน่นกุมภาผ่านไปแล้ว
อ่า
ตอนนี้เขาย้ายออฟฟิศใหม่แล้วออฟฟิศอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ไกลละซอยอะไรวะต้าออฟฟิศอะ
ที่เราไปถ่ายกันวันนั้น
เออใช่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 
ใช่ป่ะ ชอบไหมมีผีไหมออฟฟิศนั้นมีผีป่ะ
เฮ้ยมีด้วยผีอ่ะ มี
มีเหรอ
กูเคยเจอมาแล้ว
มี ออฟฟิศถ้า ไอ ไอล่าสุดอะไอที่โกดังที่มึงเคยไปอะ
อ่า
กูดังไหนวะ
ล่าสุดปัจจุบันนะ
เออก็ที่
อ๋อ
อยู่ทุกวันนี้อ่ะ
อ๋อ
พวกเราไม่เคยเจอแต่ว่าพี่เจ้าของอะ
อ๋อเขาเจอ
เขาเล่าให้ฟังว่ามันมีก็คือ
อ๋อ
ป่ากล้วยอะ
ปากกล้วย
ที่มึงชอบเดินไปนั่งเล่นตรงนั้นน่ะ
กูมีหน้ากูนั่งทีไรกูขนลุกทุกทีเลย
โอ้ยคือสัมผัสวิญญาณ
ต้นกล้วยมันเย็น
โอ้มันคลายออกซิเจน
เออออกซิเจน
สาระเฉยเลย
โอ้โห ตายแล้ว
เล่นเล่นแล้วเฮ้ยไม่มั่นใจไงว่าจะฮาไหมใช่พวกเราดึงเข้าไปสาระเลย
ประคองประคองประคองหน่อยเออ
เรื่องผีเจ้าของบ้านกูไปหมดเลย
เออเอาผีเอาต่อ
แล้วก็จะมีข้างหลังเขาบอกไอ้ป่ากล้วยอ่ะ
อ่า
มันจะมีผี
ไอ้ปากกล้วยมันยังพอว่าแต่ว่าไอ้ที่หนึ่งที่เจอข้างหลังอ่ะอันนั้นน่ากลัวจริง
ใช่ไอ้อ่ะย้อนไอ้ป่ากล้วยเนี่ยเป็นผีผู้หญิงใส่ชุดไทย
อ่
อ๋อ
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นบ้านเรือนไทย
า
อยู่ติดเลยอยู่ข้างหลัง
อ่า
บ้านเรือนไทยเขาบอกว่าอันนั้นก็บ้านของพี่เจ้าของ เขาบอกเนี่ยแม่เขาปลูกแต่ว่าไม้อะไรมันไม้ของเก่าจริงแล้วเขาบอกว่าจะมีเขาเจอประจำก็คือ
อ๋อของเก่าอ๋อ
อ่า
ก็คือก็
ผีผู้ชายยืนอยู่บนขื่อเลย เจอกันบ่อยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก่อนกูแปลกใจว่าทำไม ผีต้นกล้วยใช่ป่ะต้องใส่ชุดไทยคือใส่
อืม
Uniqlo เฮ้ยเดี๋ยวมึงงี้ไม่ได้
เขาคง
เขาตายสมัยยุทธเขาตายสมัยอยุธยา
อ้าวแล้วผี
ไอ้สัตว์
คนยุคเนี้ยที่ใส่ Uniqlo ไปไหน
เดี๋ยวมึงเข้าใจ
ไปไหน
ป่ะ
อยุธยาไม่มียูนิโคเฮีย
เออมึงเข้าใจว่าไอคนที่ใส่ยูนิโคมันอาจจะมีแต่ว่ายังไม่ถึงรอบไง
อ๋อยังไม่ถึงรอบเข้ากะมันต้องมีเข้ากะ
ยังไม่ถึงรอบต้องรอ ต้องรออีกประมาณ 10 ปี20
รอ รอ
ปีอ่ะ
รอผัดใบเปลี่ยน
เออ
อ่า
เจน
เป็นเจนก่อน
อ่า
สมมตินะอ่ะ คนเราปัจจุบัน
อืม
เออ
เจอผีใส่ชุดไทยอุ้ยน่ากลัว
เออ
อ่า
อ่ะมันอาจจะแบบไปอีก100 ปีเนี่ยสมมติ 100 ปีข้างหน้าเนี่ย
เออ อ่า
สมมติมนุษย์ตอนนั้นแฟชั่นแม่งอาจจะแต่งเป็นแบบชุดฟลอยด์ชุดเงินละ
เออ
อ่า
ชุดฟอยล์ชุดเงินมีไฟระยิบระยับอันนั้นคือชุดธรรมดา
อ่า
อ่า
นะแล้วเขาก็จะไปเจอผีเจนใหม่
แล้วค่อยมาย้อน
เจนใหม่
ที่ใส่ Uniqlo แล้วเขาก็ตกใจว่าเป็นชุดโบราณ
เดี๋ยวมึงเข้าใจเองป่ะเข้าใจไปเองป่ะ
ไอเดมึงไอ้นี่ป่ะมึงมีความรู้เรื่องกล้วยป่ะกล้วยพอมันแก่แล้วเราต้องตัดทิ้งใช่ป่ะเพื่อให้หน่อใหม่มันออกมา
ฮะ ตัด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 ใช่
แล้วตอนตัดแล้วมันเพิ่งออกมาใหม่อ่ะเป็นผีเด็กป่ะ เพราะเราตัดต้นกล้วยทิ้งไงแล้วมันค่อยๆโตตามไปนี่ป่ะ
เฮ้ยมันตายมันออกมาไม่ได้แล้วสมมติ
ไม่แต่
ถ้าสมมติว่ามันเป็นลูกแล้วตัดต้นมันอ่ะมันจะไม่ขึ้นแล้ว
ไม่แล้วพอมันงอกใหม่อ่ะ
แล้วมันมีหน่อขึ้นมาใหม่ไงมันมี
ก็ มันคือผีเด็กหรือเปล่า
เออตอนแรกมันเป็นผี
อ้าวตามทฤษฎีอ่ะ
อ๋อ
ชุดไทยเป็นผีชุดไทยตัดไปปุ๊บมีหน่อมาใหม่เป็นผีเด็กหรือเปล่า
ใช่ ก็ ใช่ก็ผีมันอยู่ในต้นกล้วยพอเราตัดออกไปปุ๊บ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้กูไม่เคยเห็นผีเด็กเฮ้ยแต่ผีเด็กน่ากลัว จริงผีเด็กน่ากลัว
ยังไง
แม่ง
กูไม่เอาผีเด็กพาทัวร์ต่อมีห้องไหนอีก
เอาว่าตัว
ห้องข้างล่างนี่ห้องอะไร
นี่ห้องผมเอง
นี่ห้องคุณโอ้โหพี่ต้านี่
ใช่
ห้องพี่เดย์ห้องพี่เดย์
ใจดีเนี่ยไหนลองเปิดไฟให้ดูหน่อยว่า
พี่เดย์ห้องพี่เดย์
โอ้ยมึงจะถ่ายเห็นกองเสื้อผ้าลก
ห้องพี่เดย์
เฮ้ย
ไอ้เปิด ไฟมันไม่ค่อยสว่างเดี๋ยวเผาตรงนี้ดีกว่าให้มันมีแสงสว่างถ่ายให้
ได้เลยมา
เผาได้เลยไม่ใช่บ้านกูสัตว์เผาเลย
กู เฮียอ้าวเฮียโอ้โห
เย้โอ้โหนี่มัน
นี่
ตู้เสื้อผ้าเข้าได้ป่ะอย่างนี้
ไม่ใช่ตึ้ง
ถ้าสมมุติว่าตู้เสื้อผ้าแบบ
เข้าได้
เอางี้กว่า
SB Design จะเข้าอย่างนี้คือเข้าได้ป่ะ
มึงพูดง่ายๆมึงพูดง่ายๆว่าที่เก็บลัง ชั้นเก็บลังของอ่ะเออ
ไอ้ที่นอนนี่ยังนอนดีอยู่ไหม
มันดีนิ่ม
ถ้าแบบ SB Design ที่จะเข้านี่ได้ไหม
ถ้าแบบ SB Design ไม่ชอบถ้าแบบว่า
อ่า
บุญทวีลงศพอะไรเงี้ยจะขอเข้า
เอาไหม
เข้าห้องมึงก่อนไหมไอ้เหี้ยห้องบนเลยพอที่ผ่านแล้ว
อ่า
ไม่ต้องแล้ว
<laughs> ทำไมเขินเหรอ
อันนี้ feel เหมือนไอ้นี่นะเคยดูเนื้อคู่ประตูถัดไปนะ
เขาเรียกว่า
ห้องพี่ซันนี่
ห้องโจห้องโจ
ห้องโจมันจะแบบ
ห้องโจใช่
อยู่ห้องเก็บของอะไรอย่างงี้เอ๊ะ
ชอบมากเลยตรงที่แบบว่าเทปกาวแล้วก็ยังไม่ดึงเลยนี่คือแบบ
อันนี้ห้องอดีตก็คือห้องไอ้ไตมัน
นี่
อ๋อ
เขาดีไซน์ใหม่เว้ยปกติเขาจะใช้ราวแขวนผ้าตู้เสื้อผ้านี่
ใช่ใช่ นี่อันนี้คือเอาไว้แขวน ปึ๊บปึ๊บนี่ไง
อย่างนี้เขาเรียกแนวอะไรพี่เจมส์
อันนี้เขาเรียกว่า
แต่ งแนว
loft
ล้อฟจริงเหรอ
ใช่คือตอนนี้กำลังฮิตเลยคำว่า
โอ้โหล้อฟเว้ย
ล้
loft อ่ะ
อสังหารมั้ยเนี่ย
ไม่ใช่ loft เข้ามาอยู่เลยเฮียมึงเข้ามาอยู่เขา
ล้อฟก็ไปอยู่ล้อฟ
เออ
และไอ้ปุ่นบ้านกูล้อฟเว้ยบ้านกู
เลยเนี่ย
ข้างในอันนี้คือ
ล้อฟ
ข้างหลังบ้านนั้น
ห้องครัว
ครัวห้องครัว
หลังบ้านนั้นโซนครัว
เย้โซนครัวนะครับ นี่นะครับเขาก็ใช้แบรนด์ของเทคโนนะครับผมแล้วก็
เทคโนบางกะปิด้วย
ตู้เย็นนี่ตู้เย็นโอ้โหเหมือนบ้านเพื่อนเราเกือบทุกคนเลยซัมซุงครับ โอ้โหนี่ร่องรอยอะไรสักอย่าง
ฮะนี่เหรอ
สวน
นี่รอยนี่เหรอ
รอย
ตอนนั้น เมียกู
อ่า
ไม่ให้กูไปเที่ยวอาบอบนวด กูเอาหัวโขกเลย
ก็เลย เยส
ปึ้งปึ้งปึ้งมันเป็นรอย
อ๋อมึงเอาหัวเมียโขก
หัวกูเนี่ยแหละโขก
<laughs> โขกตัวเองเฮียไม่ได้ไป
ให้ แกงสลบแม่งเลย
นี่นะครับก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเขาจากเกาหลีทั้งคู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น LG และ
LG
Samsung นะครับ
ใช่
ไปต่อครับ โอ้ยน่าทำอาหารกินนะจริงๆตรงนี้ก็กางได้เนี่ย เฮ้ยแต่เล็กไปตรงนี้โหห้องโถงนี่หว่าสันทนาการนี่หว่า
เล็กแค่นี้มีกลางอีกเหรอ
ข้างบนครับข้างบนข้างบนสามารถดูได้ไหมครับ
ดูได้ครับ
ห้องนอนห้องอะไรอย่างนี้
ดูได้ดูได้
ต่อครับมาครับข้างบน
อันนี้ ชั้นบนชั้นบนนะ
โอ้โหเฮ้ยนี่มันคุ้นๆเนี่ยเหมือนแบบบ้านเก่าที่แบบว่าต้องมีธงห้อยลงมานิดนึงใช่ป่ะ
ไม่ ไม่ได้ดีไซน์กันแอร์รั่ว
กันแน่รั่วเดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์บ้างครับ
ใช่ ครับ
ก่อนขึ้นบ้านนี่
นี่
ทีมของพวกพี่ๆเขานี่
ยอดทีม
รุ่นใหญ่อย่างเรานี่ต้องเชียร์นะครับ
เป็นไงบ้านกูการจัดวาง
อันนี้มันเป็นการจัดวางแบบ
รู้ว่ากูได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหน
จากไหนจากไหน
คนรวย นี่แต่งบ้านแบบคนรวยคนรวยจีนที่มา หากินอยู่ในไทยทำอาชีพทำธุรกิจในไทย
มันเป็นยังไงแนวคิดมันเป็นยังไงคืออะไรยังไงบ้าง
ถ้าแบบบ้านคนจีนที่อยู่ในกรุงเทพเนี้ยหรือแม้กระทั่งแบบอ่ะ
อ่า
อำเภอเมืองต่างจังหวัดอ่ะ เขาจะแบบ คนจีนเนี่ยขยันชอบทำงานชอบบ้างานเขาก็จะ
อ่า
ไม่มาโฟกัสกับการแต่งบ้านเขาก็จะ วาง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  แค่ไม่ให้มันรกแค่แบบรกเป็นโซนไปแล้วก็รีบออกไปทำงาน
อ่า อ่า
รีบออกไปทำงานทำงานงาน
ก็อันนี้ก็คือแนวคิดอันนี้คือแบบ
เราก็เอ้ยแต่เรายังไม่รวยไงแล้วเราก็ไม่ได้ขยันด้วยแต่เราอยากเหมือนเขาเห็นคนจีนแบบทำธุรกิจรวยๆแถวเยาวราชบ้านจะเป็นทรงนี้กันหมดเลยเราอยากรวยเหมือนเขาเราก็เลยเริ่มจากทำบ้านให้เหมือนเขาก่อน
อ่า อ่า โอเคได้เลย
นี่ไปแอบก๊อปมาเลยนะอันนี้คือกูตั้งใจนะ
ชิบหายแล้วแต่
ไม่อันนี้ไม่ได้ลงนะคือตั้งใจทำให้เหมือน
เดี๋ยวกูไปจัดบ้านไปจัดบ้านมั่งเอาแบบมึงเลยกูก็อยากรวยเหมือนกัน
บ้านคนจีน เนี่ยมึงดูอันเนี่ย อันนี้มึงดูอันนู้นก่อนนี่เห็นไหม
อันนี้
นี่ลบลบลบอันนี้
นี่
นี่ปึ๊บ
ทำยังไงก็ได้ให้เวลาที่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นี่นี่
ใช้ได้เร็วที่สุด
นี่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  นี่
นี่
เห็นไหมของมันจะเยอะๆ
นี่นะครับ นี่
นี่ แต่ดูได้
สุดยอดจริง
เขาไม่ได้เรียกว่าของเยอะเขาเรียกว่าไม่มีระเบียบอย่างเงี้ย
คนรวย
ของรวย
คนรวยบ้าน
แนวคิดมันเป็นแนวคิดไอเดนี่ว่าจะทำไอ้นี่ละพอดแคสต์ลงแล้วว่าแบบวิถีแนวคิดคนรวย
นี่ก็ยังสไตล์ล้ออยู่ก็จะมีพวกติ่งอะไรติดอยู่
มันเป็นสไตล์นะครับมันไม่ใช่การผิดพลาดหรืออะไรแต่อย่างใดมันเป็นสไตล์
ใช่มันความตั้งใจที่จะ
สุดยอด
ก็คือแบบว่านึกถึงแบบว่า อันนี้ที่ติดเนี่ยมีความหมายนะนอกจากจะเป็นดีไซน์มีความหมายด้วยก็คือแบบว่าเหมือนบัญญัติไตรยางก็เป็นสาม
อ่า
เป็นบัญญัติไตรยางถึงสู่ความสำเร็จของเราอะไรเงี้ยที่แบบนึกถึงแบบจะทำงานก็ต้องแบบว่า นึกถึง ของในชีวิต
อ่า
เนี่ยมึงดู มึงสังเกตไหมว่าทำไมอันตรงกลางถึงสูงกว่าคนอื่น
อ่า
มันคืออันเนี้ยครอบครัว ครอบครัวเป็นหนึ่งในสามสำคัญของชีวิตเราและต้องยกให้อยู่เหนือที่สุดของอีกสองสิ่งอีกสองสิ่งก็เป็นอันนี้ก็เป็นงาน
อ่า งาน
สุขภาพ
ก็คืองานสุขภาพครอบครัว
แต่ครอบครัวอยู่เหนือกว่านี่เป็นไง
ปรัชญาสุดยอดแนวคิด
ไม่ใช่ แต่ก่อนแขวนรูปก็เอาออก
โอ้โห ตอนแรกผมก็ จะไปฮกฮกซิ่วเลย
นี่เห็นไหมราวบันได
เฮ้ย
เห็นไหม ต้องมีนี่
นี่ยี่ห้ออะไรนี่ยี่ห้ออะไร อุ๊ย เพชชี่
อันนี้ไม่ได้แบบว่าวางไว้มั่วซั่วนะ
นี่ใช้จริงนะ
ไม่ได้ใช้จริงคือวางนี้เพื่อ เคยเห็นบ้านคนรวยไหม
บ้านคนรวย
ก็จะมีแจกัน วางไว้แบบ โดดๆอะไรเงี้ยตาม
ตามมุมตามนู่นนี่นั่น
ถูกต้อง แจกันก็มีดอกไม้แต่เราเหนือกว่าแจกันและดอกไม้
อ่า
เราคือความหอม
คือมีดอกไม้ด้วยมีดอกไม้ด้วย
มีดอกไม้ใช้ประโยชน์มีเป็นแท่งขึ้นมาที่วางให้เหมือนแจกัน
อ่า
แต่อันนี้
คือข้างในเนี่ยมีน้ำอยู่แล้ว
แต่อย่าง ดอกไม้แจกันใช้ประโยชน์ไม่ได้ไงนี่ใช้ประโยชน์ได้
แถมหอมด้วย
วางสวยได้
ไม่เน่าไม่เสีย
นี่ ไม่ใช่ที่วางมั่วซั่วทิ้งไว้นี่แหละอ่ะอันนี้
อันนี้ห้อง
นี่เป็นไง
อันนี้ห้องอะไรห้องอะไรโอ้โหนี่อันนี้
นี่ไง กลุ่มคนตาย
เปิดกลุ่มคนตาย
นี่คนตายทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่ไปกันหมดแล้วนี่รู้สึกอะ
นี่รอดอยู่คนเดียวคนนี้ยังอยู่
นี่นะเจ๊นี่คนนี้
คนนี้ยังอยู่ที่เหลือตายห่าหมดแล้ว
รอดอยู่ ใช่แล้วแหละ
คนนี้หนักเลย
ไหนคนนี้หนักเลย
ตายแบบอนาถ โดนเมียแทงตาย
รอ
โดนเมียแทงตาย
ข้อหาอะไรข้อหาอะไร
ฮะ
ข้อหาอะไร
เมียจับได้ไง
ว่า
มันจะไปซื้อต้นไม้แวะตีกะหรี่
โอ้โห
เมียแทงกระหน่ำ
แล้วรู้ได้ไง
ตายคาซิตี้แคมป์เลย
เมียรู้ได้ไง
ฮะ
เมียรู้ได้ไงได้ข่าวว่าเขาปกปิดมาตั้งนานเมียรู้ได้ไง
ก็ไปดูเทปเคยหรือไม่เฟเฟ่ นี่ห้องนี้
เข้าไปนี่ต้อง แนวพังแน่นอนกูว่าแล้วแนวพัง
นี่ มันจะต้องยังอยู่ไอ้สไตล์แบบที่เหมือนไอ้ข้างล่าง3-4
อ่า
กองขึ้นมาห้องข้างบนก็ยังต้องมี
แนวคนรวยคนรวยสไตล์จีน
ใช่
อ่า
แต่ว่า
ใช้นี่เรียกไอ้นี่ไหมสไตล์ใหม่เผื่อเป็นแนว Chinese list
ใช้นี่ลิสเอาไปแต่งตามกันได้
อ่า อ่า
แล้วก็มันเป็นศิลปะของการจัดวาง
ไอเดี๋ยวก่อนประเทศจีนจะด่าเรา
มันมาถึงจีนในไทยไม่ใช่
โอเคโอเค
สไตล์ประเทศจีนแบบนั้น
อ่า
อันนี้
ในแง่ดีแง่บวก
ศิลปะของการจัดวาง
มันไม่ใช่จัดวางกันง่ายๆจะขึ้นสูงได้นะ
ไม่ใช่ไม่
มันต้องค่อยๆวาง
อันนี้ให้
นี่เผลอๆดึงมาอันนึงเผลอๆร่วง
ไม่ได้
มันต้องจัดวางดีๆนะครับ
จะดึงอะไรต้องทำเพราะว่าอันเนี้ย จ้างสถาปนิก
อ่า
มาออกแบบว่า วางเป็นยังไงให้ดูมันเป็น perspective มีเหลี่ยมใช้อะไรไอ้ของพวกเนี้ยไม่ใช่ของที่มีอยู่ในบ้านนะ สถาปนิกจัดซื้อมาเพื่อเอามาวาง
อันนี้มันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
เกี่ยว
อ่า
มันการจัดวางก็คือมันจะช่วยแบบเสริมดวงเรื่องการเราวางแผนในชีวิตเราจะวางแบบไม่ผิดพลาดเฮ้ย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 
อ่า อ่า เฮ้ย
นี่ครับเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไปพาทัวร์ห้องหน่อยครับห้องคุณเป็นยังไง
ไป
ฮะ
บ้างครับวันนี้เรามาทัวร์
ออกมาทัวร์ห้อง
อ่าใช่ครับ
มา
ข้างในเข้าได้ไหมครับมีใครแก้ผ้าอะไรอยู่หรือเปล่า
บ้าน ไม่มีครับไม่มีครับอยู่ครับห้องน้ำครับห้องน้ำ
ข้าวอยู่ไหมครับ อ๋อนี่นะครับอันนี้คือห้องคุณนะครับ
ใช่ครับใช่
อ่า คือมันได้แรงบันดาลใจอะไรมาจากการมีเนียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แฟนชอบครับแต่ก็จะล้อออกแล้วแต่ก็จะทำสีใหม่
อ๋อ เฮ้ยหน้าคุณก็เหมือนมีเนียนเหมือนกันเขาอาจจะแบบว่าชอบมีเนียนมากถึงชอบมึงไง
อืมน่าใช่ผมว่าประมาณ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
เสื้อครับเสื้อขาย
เสื้อขายแล้วยังขายอยู่ไหมครับ
ขายอยู่ครับ
ขายอยู่เหรอครับ
แขวน
โอเคอันนี้อุดหนุนที่ไหนได้มั้ง
ไว้ขาย อะไรนะครับ
ช่องทางไหนครับถ้าจะอุดหนุน
เสื้อมือสองราคาถูกครับ
อ่า
เฮ้ยไม่ใช่เสื้อยืดมือสองตาเฟ็ดเฟ่เหรอ
ฮะ
เสื้อยืดมือสองตาเฟ็ดเฟ่เพจนั้น
เว้ย เพจนั้นเพจโกงครับพี่เพจโกงก็เพจก็แรกทำมาสองเพจแล้วเพจสองก็เพจแรกโกงเขาไงแล้วโดนเขาแจ้งจับก็เลยปิดเฟซหนี
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่
เพจนี้
ไม่ใช่
ฮะอ๋อไม่ใช่เหรออ๋อโดนแฮ็กโดนแฮ็ก
โอเคอันนี้บ้านคุณก็จะมีตู้นะครับมีอันนี้ ใช่ไหมครับแล้วก็มี
ครับผม
มันศิลปะของเขา
เป็นศิลปะอุ๊ยเขาเป็นคนเรียบร้อยนะครับดูจากการพับผ้าปูที่นอนอะไรอย่างนี้ห้องเขาหอมนะครับผมต้องอธิบายก่อน อันหมี
มีครับหมี
นอนด้วย
ใช่ครับหมีนอนด้วย
โอเคครับ
ครับผมก็
นี่ก็มี
เฮ้ยเดี๋ยวก็ไอต
อะไรครับ
ัวนั้นคือหมีอะไรครับอันนั้น
หมอนครับหมอนหมอนยาวหมอนยาว
เหมือนหมอนข้างเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณ
ครับ อะไร
อะไรครับเมื่อกี้คุณทำอะไรเนี่ย
ของห้องผมเนี่ยอะไรฉีดอะไรอ๋อไม่ฉีดแล้ว
ไอ้
อ๋อ
อ่า
เปปเปอร์มินต์
สุดยอดมากครับไอป๊อปคอร์นกินได้ไหมครับ
ผมเคยกินได้ครับกินได้
อันนี้กี่วันแล้วครับ
โอ้ยเพิ่งซื้อมา2 วันเองเมื่อวัน
โอเคโอเคเดี๋ยว
วันที่สองวันที่สามอะ
นี่เดี๋ยว วันนี้พี่นอนด้วยพี่มาขอนอนด้วย
โอ้ยได้ครับได้
ใช่
มาแคมปิ้งบ้านพวกมึงไงสองคนไง
เขามานี่ด้วยตายเขามาตั้งแคมป์ในบ้านเราเลย
เอ้ย เหรอ
แล้วก่อไฟในบ้านด้วย
อะไร
อ่ากินหมูกระทงหมูกระทะ
ตั้งแคมอะไร
ไม่ก่อไม่ก่อ
ก่อไฟในบ้านด้วย
ไม่ก่อไอ้เหี้ย
เขาจุดยาเส้นด้วยผมว่า
โอ้โห
เขาจุดยาเส้นด้วยผมว่า
จุดแล้วเหรอ
โอ้ยเขาจุดยาเส้นด้วยพี่เจมส์จุดยาเส้นเหรอ
ก็มีแต่จุดกองไฟนี่จุดยาเส้น
ไม่ใช่อันนี้เขาไอ้นี่มาอมไฟเข้ามาเขาเป็นคนแบบ
อ๋อ
ก็อยู่เกาอยู่เกาะ
คนพ่นไฟ
ใครจะอมไฟไอ้บ้า
อุ้ยไม่น่าละหน้าไหม้มาเลย
โชว์อยู่เสม็ด
ตากแดดทำไม
อ๋อ
ขับมอไซค์
อ๋อ
ไปต่อครับไปต่อครับ ข้าวอยู่ในห้องน้ำใช่ป่ะถ้างั้นเปิดลองเข้าไปดูเลย
ใช่
มันก็ ไปกันเองเกินเนาะจะเข้าห้องน้ำก็เข้า
นี่
เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ยังไม่จบจบยังห้องนี้
ฮะ จบแล้วก็
มันมีสามห้องมันมี
โอเคโอเค
ศิลปะก็ใจ
สามห้องมันมีสามห้อง
หมดแล้วหมดแล้ว
มันมีทั้งหมดสามห้องครับคือห้องนี้แล้วห้องผมแล้วก็มีห้องหนึ่ง
นี่
เฮ้ยห้องโน้นห้องข้างล่างบ้าว่าห้องเดย์ไงหมดแล้ว
ห้องพิต้า ก็รีวิวไปยังอ่ะ
รีวิวแล้ว
เออ
แล้ว
ก็หมดแล้วไหม
เรียบร้อยมันมีสี่ห้องมีสี่ห้อง
เหลือห้องนึงเหลือห้องนี้ไง
มีสี่ห้อง
หมดแล้ว
นี่คนดูทั้งประเทศนี่รอดูห้องพี่ต้า
มีสี่ห้องไง
นี่ห้องนี้
มีกุญจง
ผู้ชายทั้งประเทศนี่รอดูห้องนี้
มีกุญจง มีกุญจงกุญแจมือได้หมด
เฮ้ยไอ้นี่เปล่า เมื่อกี้ได้ยินอยู่พี่เจมส์ถามหาโทรทัศน์บ้านเรา ว่าไปไหน
อ่า
เออ
เนี่ยคนอาจจะสงสัยก็ได้ว่าพอจากข้างล่างอะไปไหน เออเนี่ยมัน
อ๋อ อยู่โรงจำนำ
อยู่ในห้องนี้หรือเปล่าดูอีกที
โอ้ยระดับยูทูบเบอร์จะลงนำได้ไงบ้าเออ
เออ เออ ไป
คนอยากรู้ทั้งประเทศนี่นะครับดูจากอันแรกเลยคือโอมนะครับ
เออ โอมโอ นี่ โอมสีชมพู
อืม
ฝั่งนี้ประตู
เฮ้ยนี่
เดี๋ยวก็มือถลอกหรอกครอบครัวดิเฮีย
เออ เอ้ยเคาะประตู
คนรอดูห้องมึงทั้งประเทศ
อ๋อ
เชื่อกู
เออ
ปัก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 
อืมไม่ใช่ขอ
เอาบะหมี่แห้งครับเกี๊ยวน้ำด้วย
ไม่ใช่ป๊อกป๊อก
เออ
ไม่ใช่รถป๊อกป๊อก
เฮ้ย
สวัสดีครับอ๋อ
คนรอดูทั้งประเทศ
ห้องนอนห้องนอน
เปิดไฟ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 เปิด
ห้องนอน
นี่นี่
ไฟ
นี
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
นี่นี่
่นะครับห้องของเขา
อืม
มีหมีอยู่หมีนี่เป็นการจัดวางไหม
อ่า เป็นการจัดวางเหมือนกัน
เป็นการจัดวางสไตล์ Chinese Risk
ใช่ Channel List ใช่อันนี้ตัวไอ้แคบวม
แค่แพ้
แคแบร์
ไอ้ขนมในห้องนี่คืออะไรอันนี้ต้อง บอกก่อนครับเฮ้ย
เฮ้ยลุง
ถุงพลาสติกอะไรเมื่อกี้
ลุง
ทำไมมันบวม
เอา ห่อน้ำเงินห่อหนึ่งแล้วก็ห่อน้ำเงินเอาเท่าไหร่ครับ
อ่า หรือเอาอะไรบ้างฮะโอเคนี่ฮะ
เนี่ยเอา ปลาหมึกครับแล้วก็ห่อน้ำเงินห่อส้มครับ
ไล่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  โอเคไล่ไล่ไล่
เท่าไหร่บอกได้เท่าไหร่บอกไปครับ
เอาปลามังเดี๋ยวอาเฮียอาแปะบวกแป๊บนึงฮะเอาไอ้เฮียไม่ใช่ร้านชำ
โอ้ยไม่คิดเลยว่า โอ้โห แหม
เหมือนร้านชำเลยอ่ะ
ถ้า อายาอันนี้พี่ชายเหรอ
โอ้ยใช่กับกัน
โอ้มาซื้อพญานาคร้านอัวประจำเลย
มีขายเหรอนั่ง
มาซื้อพญานาคอุ้ยเช้าขวดเย็นขวด
อ๋อพญานาคครับ
วันไหนไม่มีพญานาคเขาก็เล่าขาว
ซื้อร้านแปะประจำยาเส้งนี่ซื้อทั้ง
เฮ้ยมันรู้เลย
เออ
วัน
ก็คืออันนี้ห้องคุณ
ใช่
น้องมายอยู่น้องมายอยู่เกรงใจเกรงใจ
เกรงใจมึงถ่ายไปตั้งครึ่งคลิป
เกรงใจเกรงใจเกรงใจออกมาออกมาออกมา
ออกมา
นี่เราได้เห็นแล้วว่า
อันนี้เป็น คนออกแบบด้วยคนออกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไอ
สถาปนิก
ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะไร interior อะไรนะฮิทีเลีย
อะไร นะ อินทีเรีย
เฮ้ย
ฮิทีเลีย
เป็นฮิตทีเลียเหรอ
ฮะ
ใช่ใช่คนออกแบบ
อ้าว ไปออกไป
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวกูช่วยออกแบบ
เอ้ย
กูช่วยออกแบบ
พูดผิด interior
อ๋อ
นี่ลงวิดีเลียเลยล่ะ
interior ไม่ใช่ฮิทีเลีย
อินทีเรีย
ไอ้ห่า
ก็นี่
โอเคครับผมได้ครับอ๋อนี่แค่ทีวีที่มันหายไป
ห้องนอนอันนี้ทีวี ทีวี
โอเคครับผมไอตัวนั้นคืออะไรทำไมแขวนคอคือ
มันเสียใจมันไม่ได้แขวนคอแขวนไว้เฉยๆแขวน
อ๋อโอเคเอาไว้นั่งมอง
น่ารัก
อ๋อ โอเคครับโอเค ถ้านั้นเดี๋ยวผม แคมป์ตรงไหนดีตรงนี้ก็ คงมีที่เดียวนะครับวันนี้ผมขอนอนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ
ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปเอาของลงมาครับผมขอบ
เอารถเข้ามาจอดในพี่
มึงกลางจริงวะเนี่ยไอ้เจมส์
จริงเดี๋ยวช่วยกันกางช่วยกันกางช่วยกันกางเต็นท์
เหรอ
ได้โอเคไป